สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทย พอดแคสต์ที่จะพาทุกท่านย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่ง และลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ค่ะ
สวัสดีครับ
เราคุยกันเรื่องพีระมิดมานับครั้งไม่ถ้วน แต่มีคำถามหนึ่งที่ยังไงก็คาใจอยู่เสมอคือ คนโบราณเมื่อเกือบ ห้าพัน ปีก่อน เขายกหินหนักเป็นตันๆ ขึ้นไปเรียงซ้อนกันเป็นภูเขาขนาดย่อมได้ยังไงคะ
อืม นั่นเป็นปริศนาที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ ครับ ยิ่งใหญ่จนบางคนคิดไปไกลถึงขั้นว่า มีมนุษย์ต่างดาวมาช่วยสร้างเลยด้วยซ้ำ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ แต่เราจะยังไม่ไปที่กีซาที่ทุกคนรู้จัก เราจะย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นจริง
พีระมิดแห่งแรกของอียิปต์
ๆ ใช่ค่ะ พีระมิดขั้นบันไดของฟาโรห์ Djoser ที่ Saqqara เพราะมันมีทฤษฎีใหม่เอี่ยมที่เพิ่งออกมาในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เอง ที่อาจจะพลิกทุกอย่างที่เราเคยเข้าใจ
ทฤษฎีที่ว่า
พวกเขาไม่ได้ใช้แค่แรงคน แต่ใช้พลังของน้ำมาสร้างเป็นลิฟต์ขนาดยักษ์
น่าตื่นเต้นมากเลยนะครับ วิเคราะห์จากสื่อใหญ่อย่าง Smithsonian Newsweek Science News มาดูกันว่าทฤษฎีนี้มันน่าทึ่งแค่ไหน
และทำไมนักโบราณคดีหลายคนถึงยังไม่ซื้อไอเดียนี้ค่ะ
ครับผม
โอเค มาเริ่มกันเลย หัวใจของทฤษฎีนี้มันน่าตื่นเต้นมาก ทีมวิจัยเขาบอกให้ลืมภาพการลากหินขึ้นทางลาดไปก่อน แล้วลองจินตนาการว่าพีระมิดมันค่อยๆ งอกขึ้นมาจากแกนกลาง
เหมือนภูเขาไฟปะทุขึ้นมาอย่างนั้นแหละครับ
คล้ายๆ แบบนั้นเลยค่ะ โดยมีกลไกที่เรียกว่าลิฟต์พลังน้ำเป็นเครื่องยนต์อยู่ข้างใน
ฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลยนะ แต่คำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวเลยคือ เอาจริงดิ กลางทะเลทรายเนี่ย เขาจะไปหาน้ำมหาศาลขนาดนั้นมาจากไหน
นั่นสิคะ แล้วน้ำที่ได้มามันก็คงเต็มไปด้วยทรายกับตะกอน จะเอามาใช้กับเครื่องจักรที่ต้องการความแม่นยำได้ยังไง
นั่นคือจุดที่น่าทึ่งจุดแรกเลยค่ะ ทีมวิจัยเขาชี้ว่าเมื่อ สี่พันเจ็ดร้อย ปีก่อน ภูมิอากาศแถบนั้นน่ะชุ่มชื้นกว่านี้มาก อ๋อ ไม่ได้แห้งแล้งเหมือนปัจจุบัน
ใช่ค่ะ มีฝนตกหนักเป็นครั้งคราว ทำให้น้ำป่าไหลหลากลงมาจากหุบเขาใกล้ ๆ ที่ชื่อ วาดิอาบูซีร์ และอาจจะมีการขุดคลองผันน้ำจากแหล่งที่ใหญ่กว่าอย่างวาดิทัฟลามาด้วยซ้ำ
โอเค พอจะนึกภาพออกว่ามีน้ำ แต่ก็อย่างที่ว่าน้ำป่ามันมาพร้อมกับโคลนกับทรายมหาศาลเลยนะ
ถูกต้องค่ะ และนั่นคือหน้าที่ของสิ่งปลูกสร้างขนาดยักษ์ที่ชื่อ GisrElMudir ที่นักโบราณคดีงงกันมานานว่ามันคืออะไรกันแน่
ที่เคยคิดว่าเป็นป้อมปราการหรือคอกสัตว์อะไรพวกนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทฤษฎีนี้บอกว่าไม่ใช่เลย มันคือเขื่อนดักตะกอนด่านแรก เป็นอ่างพักน้ำขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้น เพื่อชะลอความเร็วของน้ำให้ตะกอนหยาบๆตกตะกอนลงก่อนที่จะส่งน้ำที่ใสขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
โห นี่คือการเปลี่ยนมุมมองจากโครงสร้างทางทหารมาเป็นชิ้นส่วนของเครื่องจักรด้านชลประทานเลยนะ แค่นี้ก็เป็นการตีความใหม่ที่ใหญ่มากแล้ว
แล้วน้ำที่ผ่านด่านแรกมาก็ยังไม่สะอาดพอหรอคะ
น่าจะยังนะครับ
ยังค่ะ น้ำจะถูกส่งต่อไปยังสิ่งที่เรียกว่าคูเมืองแห้ง ที่ล้อมรอบพีระมิด ซึ่งทฤษฎีนี้บอกว่ามันไม่ได้แห้งตลอดเวลา
อ้าว ชื่อคูเมืองแห้งแต่ไม่ได้แห้ง
โดยเฉพาะส่วนที่เรียกว่าร่องลึกทางทิศใต้ ที่มีโครงสร้างเป็นห้องซับซ้อนเรียงต่อกัน ทีมวิจัยเชื่อว่า นี่คือโรงบำบัดน้ำด่านสุดท้ายทำหน้าที่เป็นบ่อตกตะกอนชั้นดี บ่อพักน้ำใส เพื่อให้ได้น้ำที่สะอาดที่สุดสำหรับป้อนเข้าสู่หัวใจของระบบ
ซึ่งก็คือตัวลิฟต์ที่ว่า
ใช่แล้วค่ะ ทีนี้เรามาดูที่ใต้พีระมิดกัน มันมีปล่องแนวตั้งอยู่สองปล่อง คือปล่องเหนือกับปล่องใต้
ครับ
ทฤษฎีนี้โฟกัสไปที่ปล่องทิศเหนือที่อยู่ตรงแกนกลางพอดี ลองนึกภาพตามนะคะ ในปล่องนี้มีทุ่นลอยขนาดใหญ่ เชื่อมต่อกับแท่นวางหินด้านบน ด้วยระบบเชือกกับรอก กลไกมันทำงานแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวผมลองเดาดูนะ คือเติมน้ำเข้าไปในปล่อง
ค่ะ
น้ำก็จะดันให้ทุ่นลอยสูงขึ้น พอทุ่นลอยขึ้น เชือกที่ต่อไปยังแท่นวางหินก็จะหย่อนลงทำให้แท่นลดระดับลงมารอรับหิน ถูกไหมครับ
เป๊ะเลยค่ะ พอคนงานกลิ้งหุ่นมาวางบนแท่นเรียบร้อย ก็ถึงขั้นตอนสำคัญ คือการปล่อยน้ำออกจากปล่อง
อ๋อ พอน้ำลดระดับลง ทุ่นก็จะจมลงตามน้ำ แล้วด้วยน้ำหนักของทุ่นก็จะดึงเชือกทำให้แท่นที่มีหินหนักๆวางอยู่ ถูกยกสูงขึ้นไป
ใช่เลยค่ะ
เหมือนเล่นไม้กระดกเลย แค่เปลี่ยนจากการกดอีกฝั่ง เป็นการปล่อยน้ำออกแทน เป็นแนวคิดทางวิศวกรรมที่ฉลาดสุด
และที่มันไปไกลกว่าแค่แนวคิดคือ ที่ก้นปล่อง เขาเจอกล่องหินแกรนิตขนาดใหญ่ ที่มีจุกหินอุดอยู่พอดีเป๊ะ
ๆ จุกหิน
ค่ะ ทีมวิจัยเชื่อว่านี่ไม่ใช่ของตกแต่ง แต่คือวาล์วเปิดปิดน้ำดีๆ นี่เอง มันคือหลักฐานที่ชี้ว่า พวกเขาสามารถควบคุมการไหลของน้ำเข้าออกได้อย่างแม่นยำ
แสดงว่านี่ไม่ใช่แค่บ่อน้ำธรรมดา แต่มันคือส่วนประกอบของเครื่องจักรกลจริงๆ
ใช่เลย
โอเค ฟังดูเป็นระบบที่คิดมาอย่างดี และสง่างามมากในเชิงวิศวกรรม มันตอบคำถามได้หลายอย่างเลย ว่าโครงสร้างรอบๆพีระมิดที่เคยเป็นปริศนามีไว้ทำไม
อือหือ
แต่พอทฤษฎีนี้ถูกเสนอออกไปในวงกว้าง มันก็เหมือนไปชนกำแพงอิฐขนาดใหญ่ของฝั่งนักโบราณคดีเข้าอย่างจัง
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละที่การถกเถียงมันเริ่มดุเดือดขึ้นมาทันที มีแนวคิดทางวิศวกรรมที่ดูสมเหตุสมผลสุดๆ แต่กลับเจอนักโบราณคดีที่บอกว่า เดี๋ยวก่อน หลักฐานคุณอยู่ไหน
ถูกต้องเลย มันเป็นทฤษฎีที่สวยงาม แต่ก็เจอกับความเป็นจริงที่น่าอึดอัด ประเด็นแรกที่นักวิชาการอย่างจูดิธบันบูรี นักธรณีโบราณคดี ตั้งคำถามไว้ได้เจ็บมากคือ
คืออะไรคะ
ถ้าเทคโนโลยีมันล้ำขนาดนี้จริง ทำไมเราไม่เคยเจอมันที่อื่นเลย ไม่มีในพีระมิดองค์อื่น ไม่มีในภาพสลัก ไม่มีในบันทึกปาปิรุส
อืม
ทั้งๆที่คนอียิปต์โบราณเป็นชาติที่ชอบจดบันทึกทุกอย่าง ตั้งแต่บัญชีภาษีไปจนถึงคาถาศักดิ์สิทธิ์ แต่เทคโนโลยีเปลี่ยนโลกขนาดนี้กลับไม่มีใครพูดถึงเลยสักแอะ มันแปลกมากนะครับ
เป็นคำถามที่ตอบยากจริง ๆ นะคะ เหมือนกับว่ามีคนประดิษฐ์อินเทอร์เน็ตได้สำเร็จ แต่กลับไม่มีใครเขียนถึงมันเลย
ใช่เลย
แล้วเรื่องปริมาณน้ำล่ะคะ มีคนสงสัยประเด็นนี้ไหม มันต้องการน้ำเยอะมากเลยสิคะ
มหาศาลและต่อเนื่องมากครับ เขื่อน GisrElMudir จะกักเก็บน้ำได้มากพอและนานพอขนาดนั้นจริงหรือเปล่า อันนี้ยังเป็นแค่สมมติฐาน
แล้วก็มีประเด็นเรื่องตัวตนของทีมวิจัยเองด้วยใช่ไหมคะ
ประเด็นนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน จูเลียบุตกา นักโบราณคดีตั้งข้อสังเกตว่า ทีมวิจัยที่เสนอทฤษฎีนี้ ประกอบด้วยนักวิทยาศาสตร์วัสดุ วิศวกรโยธา ผู้เชี่ยวชาญด้านอุทกวิทยาแต่ไม่มีนักอียิปต์วิทยา
แต่
หรือนักโบราณคดีอยู่ในทีมเลย ซึ่งมันอันตรายมาก เพราะอาจทำให้ตีความหลักฐานทางโบราณคดีผิดเพี้ยนไปจากบริบททางวัฒนธรรม และความเชื่อของยุคนั้น
อ๋อ
เธอย้ำว่าเราต้องไม่ลืมว่าหน้าที่หลักของพีระมิด คือสุสานไม่ใช่เครื่องจักร
และมีอีกข้อโต้แย้งหนึ่งที่ดิฉันว่ามันเรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก คือเรื่องขนาดของหินค่ะ
ใช่เลย ประเด็นนี้สำคัญมาก คามิล คูรัชกิวิช นักอียิปติยวิทยาให้ความเห็นที่น่าคิดมาก เขาบอกว่าหินที่สร้างพีระมิด Djoser เนี่ย โดยเฉลี่ยหนักแค่ประมาณ สามร้อย กิโลกรัม
แค่ สามร้อยเหรอคะ
ครับ ซึ่งถ้าเทียบกับหิน สองจุดห้า ตันที่กีซ่า ถือว่าเล็กมาก คำถามคือ มันคุ้มจริง ๆ เหรอ ที่จะลงทุนสร้างระบบไฮดรอลิกที่ซับซ้อนมหาศาลขนาดนี้ เพื่อยกหินที่ใช้คนไม่กี่สิบคนก็ลากขึ้นทางลาดได้แล้ว
อืม เหมือนสร้างเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์เพื่อต้มมาม่าซองเดียว
ว่าไปนั่นเลยครับ บางทีวิธีที่ง่ายที่สุดอาจจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็ได้
โห พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนหนังคนละม้วนเลยนะคะ ฝั่งวิศวกรเห็นภาพทุกอย่างเชื่อมต่อกันเป็นระบบที่สมบูรณ์แบบ แต่อีกฝั่งนักโบราณคดีกลับมองเห็นแต่ช่องโหว่และคำถามที่ยังไม่มีคำตอบเต็มไปหมด
แต่ถึงแม้ทฤษฎีลิฟต์พลังน้ำที่ซับซ้อนนี้อาจจะมีปัญหา เราก็ไม่สามารถปัดทิ้งแนวคิดแกนกลางที่ว่า ชาวอียิปต์โบราณคือปรมาจารย์ด้านวิศวกรรมชลประทานไปได้นะ เรื่องนี้เป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เลย
หมายความว่าต่อให้พวกเขาไม่ได้สร้างลิฟต์ แต่ความสามารถในการคุ้มครองน้ำของพวกเขาก็อยู่ในระดับที่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วเหรอคะ
ไม่ธรรมดาอย่างยิ่งเลยครับ มีหลักฐานชัดเจนมาก บทความในนิตยสาร Archaeology รายงานการค้นพบสิ่งที่เรียกว่าสันดอนกั้นน้ำในแม่น้ำไนล์มากกว่า หนึ่งพันสามร้อย แห่ง
พันสามร้อยแห่ง
ใช่ครับ บางแห่งอายุ สามพัน กว่าปี มันคือกำแพงหินที่สร้างยื่นเข้าไปในแม่น้ำเพื่อบังคับทิศทางการไหลของน้ำช่วยให้เรือแล่นได้สะดวกขึ้น ดักตะกอนดินที่อุดมสมบูรณ์ไว้เพื่อการเกษตร นี่คือการจัดการน้ำในสเกลที่ใหญ่โตมโหฬาร
แสดงว่าการควบคุมพลังของน้ำอยู่ในสายเลือดของพวกเขาเลย
ถูกต้องครับ
โอเค พอมีภาพนี้เข้ามาเสริม มันทำให้แนวคิดการประยุกต์ใช้น้ำเพื่องานก่อสร้างดูมีความเป็นไปได้มากขึ้นเยอะเลยนะ มันอยู่ในชุดทักษะของเขาอยู่แล้ว
ครับ
แล้วถ้าเทียบกับทฤษฎีคลาสสิกอื่น ๆ ที่เราเคยได้ยินกันมาล่ะคะ พวกทางลาดต่างๆ นานา ทฤษฎีใหม่นี้มันเข้ามาท้าทายของเดิมยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ทฤษฎีที่คนยอมรับกันมากที่สุดก็คือ ทางลาด แต่ปัญหาคือไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันเป็นทางลาดแบบไหน
ทางลาดตรงยาวๆเหรอคะ
ถ้าแบบนั้นก็ต้องสร้างทางลาดที่ยาวเป็นกิโลเมตรเลยนะ หรือจะเป็นทางลาดแบบซิกแซกไต่ไปตามด้านข้าง หรือทางลาดแบบวนรอบพีระมิด ทุกแบบมีจุดอ่อนหมด
และที่สำคัญหลักฐานทางโบราณคดีที่เราเจอจริง
มีแค่ซากของทางลาดสั้นๆ เล็กๆ เท่านั้น ไม่เคยเจอซากทางลาดยักษ์ที่ต้องใช้สร้างพีระมิดทั้งองค์เลย
ๆ แล้วก็มีเรื่องการใช้คานงัดด้วยใช่ไหมคะ ที่เฮโรโดตัสเคยเขียนไว้
ใช่ครับ การใช้คานดีดก็น่าจะถูกใช้ร่วมด้วย โดยเฉพาะในส่วนยอดของพีระมิดที่การสร้างทางลาดจะยิ่งยากและไม่สมเหตุสมผลเข้าไปใหญ่
นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก
อย่างทางลาดภายในของสถาปนิกจอมเปียโอแดง ที่เสนอว่าทางลาดมันซ่อนอยู่ข้างในพีระมิดเลย ซึ่งทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่านักวิจัยพยายามคิดนอกกรอบอยู่ตลอดเวลา เพื่อไขปริศนานี้
และทฤษฎีลิฟต์พลังน้ำก็คือความพยายามครั้งล่าสุดที่อาจจะนอกกรอบที่สุดเท่าที่เคยมีมา
อาจจะใช่ครับ
และทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง พอเราเจาะลึกกันมาถึงตรงนี้ เรามีทฤษฎีใหม่ที่น่าทึ่งมาก มันเปลี่ยนภาพของสิ่งก่อสร้างปริศนารอบพีระมิด Djoser ให้กลายเป็นชิ้นส่วนของเครื่องจักรไฮดรอลิกขนาดยักษ์
ตั้งแต่เขื่อนโรงบำบัดน้ำ ไปจนถึงลิฟต์ยกหิน ทุกอย่างดูเชื่อมโยงกันอย่างลงตัว
แต่ในเวลาเดียวกัน เราก็มีข้อกังขาที่หนักแน่นจากฝั่งโบราณคดี ทั้งเรื่องการขาดหลักฐานโดยตรง ความสมเหตุสมผลในทางปฏิบัติ เมื่อเทียบกับขนาดของงาน
การถกเถียงเนี้ยมันสะท้อนการปะทะกันของสองโลกทัศนะที่น่าสนใจมากนะ คือโลกของวิศวกรที่มองก้อนหินแล้วเห็นฟังก์ชัน กับโลกของนักโบราณคดีที่มองหินก้อนเดียวกัน แล้วเห็นบริบททางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม
ซึ่งนั่นก็พาเรามาถึงคำถามสุดท้ายที่น่าเก็บไปคิดต่อมาก ทีมวิจัยที่เสนอทฤษฎีลิฟต์พลังน้ำนี้ ไม่ใช่นักโบราณคดีเลย แต่เป็นผู้เชี่ยวชาญจากสาขาอื่นทั้งหมด
แล้วมันทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจว่า เวลาที่ผู้เชี่ยวชาญจากต่างสาขามองดูโบราณสถานเดียวกัน พวกเขาเห็นภาพที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงหรือเปล่า
เป็นไปได้ไหมคะว่า ในจุดที่วิศวกรเห็นเครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพ นักโบราณคดีกลับเห็นสุสานที่เต็มไปด้วยความเชื่อและพิธีกรรม
และมุมมองไหนที่จะพาเราเข้าใกล้ความจริงได้มากกว่ากัน
หรือบางทีความจริงอาจจะไม่ได้อยู่ที่มุมใดมุมหนึ่ง แต่อยู่ตรงกลางในการผสมผสานมุมมองที่แตกต่างหลากหลายนี้เข้าด้วยกัน
น่าคิดมากครับ
สำหรับวันนี้เวลาของ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยหมดลงแล้วค่ะ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน
ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่รับฟังนะครับ
แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ